สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันบัลลังก์ดอกไม้เหล็กซีซั่น สองพันยี่สิบห้า นะครับ หรือการแข่งขันฟุตบอลลีก หญิงในดิวิชั่น สอง ครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาอยู่กันที่สนามยามาโอกะฮานาสกะอะคาเดมี่ มาติดตามการรับชมครับการแข่งขันคู่ระหว่าง พีทียู ท่าโขลง พบกับโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร ไปเริ่มที่ทีมเจ้าถิ่นครับ พีทียู ท่าโขลงนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นวรินถาแก้วสาแสนครับมาติดตาม สิบเอ็ด ตัวจริงของโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครนะครับ มาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูเป็นธนัชชาพวงพาลา เกมการแข่งขันกำลังจะเริ่มนะครับ รอสัญญาณจากผู้ตัดสินนะครับ คุณสุภัยรีเกียรติถมยาครับ แล้วก็ให้สัญญาณเริ่มเกมครับ กีฬากทม เป็นฝ่ายได้เริ่มเกม บอลไปที่สถิธร สถิธรลงงาเล่นต่อได้ครับ เอาแล้วจังหวะนี้ รัติการเปิดไปในกรอบเขตโทษ แล้วก็ชาร์จจังหวะนี้ไม่เหลือครับ โอ้โห โอกาสบุกครั้งแรก ครั้งเดียวและ เป็นประตูขึ้นนำไปเลยครับ นี่ครับจังหวะที่จ่ายตามช่องมาให้กับรัติการทองสมบัติแล้วก็ไม่ เล่นหลายจังหวะครับเบิ้ลขึ้นหน้าไปเลยนะครับ ให้กับอริสารักพินิจที่ เติมขึ้นมาครับ เหยียดเท้า สกิดบอลให้เปลี่ยนทางเข้าประตูไปครับ เพราะว่าผู้รักษาประตูธนัชชาพวงพาลาเนี่ยออกมาไม่ถึงบอลแล้วนะครับ พัชชาเปลี่ยนมาทางด้านขวา กัญญาณัท กัญญาณัทเลือกใครครับ เลือกมาให้กับเบญญาดา เบญญาดาแต่งเข้าซ้ายซัดมุมแคบก็ยังไปตรงตัวของวริษฐาครับ โยกเข้ามาด้านในสวยแล้วนะครับ เบญญาดาส่งเมือง ผู้ตัดสินให้สัญญาณครับ วิ่งเข้ามายิงจังหวะนี้โอ้ชนเสา แถวสองมีไหมเอ้าแถวสองวิ่งมายิงจังหวะนี้ติดบล็อกบอลยังไม่ไปไหนครับดูอีกครั้งครับ วิ่งเข้ามาหวดจังหวะนี้ครับ บอลไปชนเสานะครับแม่ และผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับ พีทียูท่าโขลงเจ้าถิ่นออกนำโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ โดยได้ประตูจากอริสารักพินิจ การแข่งขันในครึ่งเวลาหลังเริ่มนะครับ พัชชาตั้งป้อมทิ้งมาจะขึ้นทางด้านซ้ายครับ ไม่ผ่าน มนธนพรดัดสกัดไว้ได้แต่บอลยังไปเข้าทางของบุษกรยิงไปชนเสา โอ้โห ไม่ได้ครับประตูตีเสมอซ้ำอีกทีก็ยังติดบล็อกครับ เป็นจังหวะ ที่ แนวรับของพีทียูท่าโขลงสกัดบอลไม่ดีครับ เข้าทางของบุษกรวันทองสุข หลุดไปยิงบอลผ่านผู้รักษาประตูไปแล้วนะครับ แต่ไปชนเสาได้ครับทำชิ่งกับธนันทร เจราพรทิ้งมาที่ว่างจังหวะนี้จับแล้วเอาโดนสกัดโอ้โห ดูอีกครั้งครับทิ้งมาที่ว่างจังหวะนี้เนี่ยนี่ครับจารุวรรณเตะสกัดผิดเหลี่ยมนะครับน่าจะเป็นตะคริวแต่บอลยังไม่ตายนะครับต้องเล่นต่อไปก่อนเปิดมาเอาเข้ากรอบด้วยแม้แต่ยังรับไว้ได้แล้วก็ตามมารับจังหวะสองไม่พลาดครับสุดาโยกโยกแล้วก็ตัดเข้าในเปิดขึ้นหน้า เอาตามไปเก็บเล่นต่อได้ครับบุษกรต้องดึงจังหวะรอเพื่อนก่อนเลยครับไม่มีใคร กัญญาณัทยิงมุมแคบก็ยังไปเข้ามือของวาริธาครับธนันทรวิชาเปิดมา บอลตกแล้วมงจังหวะนี้เอาสกัดได้ไหมยังได้อยู่ครับ โอ้โหแล้วยังเก็บบอลเล่นต่อด้วยไม่เคลียร์ทิ้ง จังหวะนี้โดนยันเข้าไปผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับ เกมยังดำเนินต่อไปยิงไกลก็โอ้โหปัดไว้ได้ครับแหมวาริธาแก้วสาแสน
ทดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังห้านาที
ยังช่วยเซฟสามแต้มให้กับทีมได้ครับ โอ้โห แล้วดูจังหวะนี้กันอีกครั้งครับโอ้นิ่งมากทางด้านของรินลดาครับไม่เตะบอลทิ้งนะครับแล้วจังหวะนี้ต้องชมเลยครับวริษฐาแก้วสาแสนครับพุ่งปัดไว้ได้แต่สุธิดายังใจแข็งไปเบียดแย่งบอลคืนมากัญญาณัทให้กับทางด้านของสุภานิชาสุภานิชายิงไกลก็ยังไปตรงตัวของวาริษฐาแก้วสาแสนครับดูอีกครั้งครับยิงไกลของสุภานิชารับอยู่มือเลยครับอลิสาเตะทิ้งมาแล้วก็เรียบร้อยครับหมดเวลาการแข่งขันครับ พีทียู ท่าโขลงครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะ
หมดเวลาการแข่งขัน
โรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครไปอย่างหวุดหวิดครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับวันนี้เวลาในการถ่ายทอดสด
สโมสรพีที ขออภัยค่ะหมดเวลาการแข่ง
หมดลงแล้วนะครับผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ